เอาล่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้านะทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Speed Draw
สวัสดีครับทุกคนผมคือแขกรับเชิญเอง
นั่นนะครับแขกรับเชิญของเรานะครับ ว่าแต่เอ่มเอ่มคุณ Triton ครับ คุณจะเลือกโหมดสามนาทีหรือห้านาทีครับ
เดี๋ยวแล้วฉันอยู่โหมดอะไรอ่ะ คือฉันเข้ามากลางเกมอะ
เอ่มไม่รู้ดิ งั้นขอนะห้านาทีไปก่อนแล้วกันนะ
ละ
สี่นาที โหมดอะไร ดาบ โอเคเนี่ย layer สอง ไปกันต่อ ให้ตายเถอะเวลามันผ่านไปไวมากไททัน
เหลือสองนาทีแล้ว
โคตรไวเลย เขาต้องรีบลงสีแล้ว วาดมาสวยๆ เขาหาซื้อแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วบอกเลย ผมต้องได้ที่หนึ่งอย่างแน่นอนนะ วันนี้เขารู้แล้วของไทย <laughs> อุ้ยสวยมากเลยครับ สวยมากเลยเอาไปสามคะแนนเลยครับ เป็นดาบที่สวยมาก ใบมีดทำจากเลือดสดๆ <laughs> นี่ของผมอันนี้สุดโหด
แบบนะ คือไอ้ที่มันเป็นขีดเส้นๆอ่ะนั่นคือเงานะ
และคนที่ชนะก็คือ ได้ยังไง ผมไม่ติดได้ยังไง How?